สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่24ก็ยังขอ,อนำเอาความระพฤตทจริยาของมาโสดาบันมาพูดกับบรรดาแทนพุทธบริษัทต,ตามเวลาที่จำานวยถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับความระพฤติก็ดีความรู้สึกก็ดีจริยาของมาโสดาบันก็ดี เป็นอย่างนี้ในเรื่องการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ก็จะเห็นได้ว่าเอาเฉพาะเรื่องของนาง,นางสามสามาวดีก็แล้วกันจเจอเรื่องของวิสาขาเข้ามาด้วยเกรงว่าเวลาจะไม่พอเฉพาะเรื่องของนางสามา,มาวดีก็เข้าใจว่าเวลาไม่พอเหมือนกันแต่ขอนํามาเป็นตัวอย่าง น,นางสามาวดีพร้อมดิหญิงห้0รฟังเทศจากนางโคจุตราซึ่งเป็นทาสรับใช้ซึ่งโคจุตรราไปฟังเทศมาจากสำนักพระพุทธเจ้าแล้วกลับมาเทศให้ฟังเมื่อฟังจบทั้ง500รคนก็เป็นเบโสดาบันทันทีเพราะคนเทศเป็นเบโสดาบัน โคจุตระนี้พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในการสแสดงพระธรรมเทศนาด้านฝ่ายหญิงหลังจากท่านมาไม่อยู่ในพระราชฐานก็ไม่มีโอกาสจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้เวลานั้นพระเจ้าเทนพระราชสวามียังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่เคารพ ยังไม่รู้จักเลย <c oughs> จึงให้คนเจาะช่องน้อยๆตามคำแนะนำของกุตุตราช่องเล็กๆแล้วก็ทำหิ่งไปข้างบนว่าตอนเช้าพระพุทธเจ้าพร้อมไปได้วยพระอรหันต์ <c oughs> เดินไปบรรบาบด้านบ้านธรรมหาเศรษฐีผ่านพระราชวังทุกคนก็อดอกไม้มาวางบนหิ่ง เื่อม,มองตามช่องเน,น้อยพนมมือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพ,พระพระอริยสงฆ์นี่เป็นญยีาตอนหนึ่งองาระโสดาบันฉะนั้นท่านที่เป็นระโสดาบันจริงๆเห็นรูปพระพุทธเจ้าคือพระพุทธรูปก็ดีที่เขาปั้นโดยปูนเขาทำดาดยโลหะเขาปั้น้ดยดินหรือว่าเขาปั้นวยฟางก็ตาม แล้วเขียนที่กันด้ายเขาตามถ้าเห็นเขาแล้วอดมีใจเรื่มใสไม่ได้อดยกมือไหว้ไม่ได้แล้วก็ไหว้แบบไม่อายคนซันด้วยใครเขาจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็ตามฉันจะไหว้ของฉัน <c oughs> ไหว้ด้วยความเรื่มใสองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความจริงใจอันนี้ตอนหนึ่ง เจนว่าท่านนี้เป็นระโสดาบันมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าจริงๆการมีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก็หมายทีงมีความมั่นคงในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยแล้วก็ต่อมาเจนว่าะโสดาบันไม่มีแต่สินห้ามีกรรมปสิเข้าไปแทรกอยู่มาก สำหรับสินห้าเนะี่ยบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิตแต่ว่าพระโสดา,าบันบรรเทาความโกรธบรรเทามากมากด้วยยับยั้งความโกรธแล้วให้อภัยง่ายเขาว่าเปรียบเทียบกับสิ่งข้อที่หนึ่งสิ่งข้อที่หนึ่งทำแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นกรรมบทสิบตัวอย่างเห็นด้วยชัด เมื่อคณะเขาบานางสามมาวดีด้วยกันทั้งหมดห้าร้อยกับหนึ่งคนคือมีบริวารนะห้าร้อยถ้าท่านสามมาวดีหนึ่งเป็นห้าร้อยกับหนึ่งคนถูกนามางคิิมันนางมาคณนยากล่าวโทษอย่างหนักเจนทั้งเอางูเข้าไปใส่ในพิงเข้าไปเจ้าเทนเมื่อเวลาที่พระเจ้าเทนเสด็จไปห้องของนางสามมาวดี นางม,มาคณียาก็ตามไปด้วยเมื่อพระเจ้าเทเนเผลอคณะบรรณาสาม,มาวดีเผลอก็ดึงเอาดอกไม้ที่อุดในผินอุดรูของผินอุดช่องอุดช่องงูงผินออกมาเจ้งงางูเข้าไปอุดทหารหลายวันมันก็มีความเพลียมันอยากจะออกมันก็เลื้อยออกมาเพ่นผ่านในห้องบรรณาสาม,มาวดี นางมาคณิยาก็แจ้งบอกว่านี่นางสามาวดีคิดจะฆ่าพระเจ้าเทนด่าพระนางสามาวดีด้วยแล้วก็ว่าพระเจ้าเทนว่าโง่งเง่าเต่าตุตนห้ามแล้วไม่ยอมฟังกลับมาหอบมาห้องของคนที่เป็นศัตรูเขอเล่าย่อๆแค่นี้นะ ความจริงเธอหาเรื่องให้แก่น,นามพระสามพระนาสาม,มาวดีอยู่หลายครั้งหลายคราวแต่ว่าเจ้าเทีงก็ไม่ยอมเชื่อมาในตอนนี้ชักจะเห็นจริงกับพระนาม,มาคดียา <c oughs> เห็นงูเข้างูก็ตั้งท่างูธรรมดางูพิษแต่ว่าถูกก็ถอดเขี้ยวแล้วเขี้ยวที่มีน้ำพิษก็ถอดไปแล้ว แต่ว่าใครจะรู้ก็ถอดเขี้ยวหรือไม่ถอดเขี้ยวเห็นเข้ากับแผลแบบเบีย้ยทําท่าจะกัดพระเจ้าเทนพระเจ้าเทนก็มีความมั่นใจตามที่บรรนางมาคันธยามาคันธยาว,ว่าว่าพรรนางสามาวดีเนี่ยเป็นชู้กับพระพุทธเจ้าเอาคนนั้นเขาหาว่าเป็นชู้กับพระสมณะโคดม หลังจากนั้นก็หาทานยาฆ่าพระเจ้าเทนเอาอเขามากัดเห็นชัดนี่ความจริงคนทุกฐานะถ้ากำลังเอาอกุศลเข้าโดนใจก็สามารถจะทำทุกอย่างได้แต่ว่าในคราวนี้จะเป็นอกุศลโดนใจแล้วเทวดาบันดาลก็ไม่ทราบเป็นเหตุให้พระเจ้าเทนงโกรธพระนางสามาวดีจัด คิดว่าพระนาสามาวดีกับหญิงคนใชห้าร้อยคิดจะฆ่าพระองค์แน่จึงมีคำสั่งให้ยืนเรียงแถวแถวหนึ่งตรงหันหน้าไปทางพระองค์ทั้งหมดแล้วก็หยิบธนูขึ้นมาจะยิยงร้อยอกทุกทุกคนในลูกเดียวกันคนโบราณนี่มีกำลังมากและก้ะก็มี ต้องถือว่ามีดิษ์มาธนูก็เป็นพิเศษตั้งใจตามธรรมดายิงได้แน่นอน,500นห้าร้อยกว่าหน่งคนเขายิงทะลุแน่เมื่อพนางสามมาวดีเรียกคนทั้งหมดมายิงเข้าแถวและพน,นางก็ยืนหน้าเมื่อบอกกะเจ้าโอเทนบอกว่าถ้าจะยิงเขาโอกาสก่อน <c oughs> ขอยหม่อมฉันได้มีโอกาสให้โอวาลกับบคุคคลของฉันก่อน พระน,นางสามาดีไม่แสดงความโกรธนบะัณฑิเินเลยแล้วก็ไม่มีการสแสดงความโกรธนะ้ัาในพระน,นามาคัคติยาด้วย <c oughs> ให้โอววายกับบรรดาหญิงทั้งหลาย <c oughs> ว่าเธอทั้งหลายจงอย่ากโกรธในพระราชาแล้วก็จงอย่ากโกรธในะพระน,นางมาันคติยา <c oughs> ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนขงองพระองค์ก็ดีและพระอริยสงฆ์ก็ดีที่เรายอมรับนับถือเป็นความจริงและพวกเราบรรดาหญิงทั้งหมด500ร้อกําเน่งคนเราก็ไม่ได้เป็นชู้กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เคยแสดงอารมณ์ฐานชู้สาวกับใครเลย <c oughs> ในเมื่อพวกเรามีความบริสุทธิ์ผุดพองอย่างนี้พวกเธอทั้งหลายจงอย่าหวัดนวั่นในความตายให้ถือว่าความตายเป็นปกติธรรมดาของพวกเราถือว่าพวกเรามีกฎของกรรมในการก่อนที่ย้อนหมาให้ผลจึงทําให้เราต้องถูกลงโทษเพราะบาปอกศลส่วนนั้น <c oughs> ขอพวกเธอทั้งหลายจงตั้งใจว่าเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริสง์อริยสงฆ์และจงอย่าโกรธพระราชาให้อภัยกับพร์ในการที่จะฆ่าพวกเราซึ่งไม่มีความผิดและจงอย่าโกรธพระนางมาคัมภีรที่กล่าวหาพวกเราโดยที่พวกเราไม่มีความผิดตามนั้นถามว่าทุกคนพร้อมหรือยัง ในการให้อภัยทุกคนบอกพร้อมแล้วเจ้าค่ะทำพร้อมแล้วหะือยังในการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์ทุกคนบอกพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะเมื่อทุกคนพร้อมพระนางสาวาพดีก็ให้สัญญาให้พระเจ้าอเทนลั่นสอนออกไปได้สอนนัตถโนก็ได้นะ่ะเรียกได้ทั้งสองอย่าง ไปเจ้าเทงก็โกงแล้วก็ยิงทันทีหวังออกคุนนางสามาวดีและต้องการให้ทัลุทุกคนห้าร้อยกับหนคนแต่ก็เป็นการมังเอิญอย่างยิ่ง <c oughs> ต้องใช้ศัพท์ว่าบังเอิญถ้าพูดมากไปกว่านี้คนหลายคนจะลงนรกก็ไปปรามารพระพุทธเจ้าเขา ใช้สัพว่าบังเอิญก็แล้วกันถ้าไม่ใช้สัพว่าบังเอิญก็ใช้สัพว่าอำนาจเดชะบ,บุญบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึงระกธรรมในพระอา,ารยียสงด้วยช่วยบรรดาธทวาดาหรือพรมบรรดาให้เป็นไปตามนั้นหรือว,ว่าตามพระบาลีท่านบอกว่าเป็นด้วยนดัดเมตตาบารมีของหญิงห้าร้อยกําหน่งคนมีบรรนาสามาวดีเป็นประธาน เพราะเวลานั้นตัวเองกําลังจะตายแล้วก็อย่าตายอย่างไม่มีความผิดแต่จิตขพรนนางสามมาวดีเองยังไม่คิดโกรธพระราชาซึ่งทําไม่ใช้ปัญญาในการพิจารณาเชื่อคนเลวสามอย่างนั้นแล้วก็ไม่โกรธพน,นางมาคันดียายด้วยที่แกล้งแกล้งกับพน,นาง แถมให้อภัยต่างคนต่างทําให้กันยังมีโอกาสให้ไว้กบรมดาบริษัทขขงพระนางท่านบอกว่า,าด้วยด้านเมตตาบาร,รมีถ้าว่าอย่างนั้นนะตามบาลีว่าอย่างนี้ก็ไม่ควรจะเถียงบาลีอาตมาใช้ศัพท์ว่าบังเอญในตอนตอน้นความจริงไม่อยากจะพูดในตอนหลังแต่ใน,นเมื่อความจริงมีอยู่ก็ขอพูด ใครจะไปไหนเลือกตามทางก็ตนเองก็แล้วกันเมื่อพระเจ้าเทมปล่อยลูกศรนวางให้ร้อยอกคือปักอกคนนางสาม,มาวดีก่อนแล้วก็ตะลุไปถูกคนอื่นลูกศรพอไปใกล้อกเขางนางสาม,มาวดีแทนจะจิ้มอกกับวกลับจะล่ออกว่าเจ้าเทมก็ให้ เกือบจะแทงอ,อกก็ไม่เจ้าเทียนแต่ไม่ทันจะแทงหล่นลงตรงนั้นพอดีตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าพระเจ้าเทียนรู้สึกตัวท่านมีความคิดพระราชาต้องมีความฉลาดและคนที่เป็นพระราชาเนี่ยต้องสั่งสมบารมีมาดีแล้วตามเรื่องในทศชาติท่านบอกว่าคนที่จะเป็นพระราชาได้ ต้องเคยบำเพ็ญพรหมจรอย์อดมาแล้วจึงเป็นพระราชาได้คนที่จะเป็นเทวดาหรือพรหมต้องเคยบำเพ็ญบำเพ็ญพรหมจรอย่างกลางมาแล้วจึงเป็นเทวดาหรือพรหมได้เนียคนที่จะไปนิพานได้ต้องบำเพ็ญพรมจริยแบบอุกฤษมาแล้วจะงปนิพานได้ทนีคนที่จะเป็นพระราชา พุกองค์ไม่มาจากนรกต้องมาจากสวรรค์หรือพรหมโลกนั่นฉะนั้นบุคคลที่จะเป็นพระราชาได้ต้องเคยบำเพ็ญบารมีด้านพรหมจันท์ทั้งอย่างอ่อนและอย่างกลางมาแล้วจึงมาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์ได้คนที่มีบารมีขนาดนี้ที่ยังโง่เง่าเต่าต,ตอนนั้นหายาก จนั้นเมื่อพระเจ้าทเทนิสอนจะเข้ามาปักอกองค์ยิงไปแล้วตามธรรมดาสอนต้องไปข้างหน้า้วยความจริงสอนนั้นไม่ใช่ไม่เคยใช้ใช้มันแล้วได้ผลทุกประการแค่ห้าร้อยกับหนึ่งองค์นี้ไม่สามารถจะต้านทานไหวทะลุแน่แต่คราวนี้ไม่ถึงอกมะนาวสามาวดีตรงๆเข้าไปเฉียดนิดเดียวพวก,กลับจะเล่นอกพระองค์ ยังมีความรู้สึกว่าแม้แต่ลูกสอนซึ่งไม่มีชีวิตจิตใจก็ยังรู้คุณความดีของนางสาวออดีกับหญิงรับใช้ห้าร้อยคนเรานี่เป็นคนที่มีชีวิตจิตใจแต่แท้ <c oughs> กับมีความโง่เง่าเต่าตุนไปเยื <c oughs> เชื่อกับไปเชื่อหญิงอันาพานมีสันดานหยาบ หาทางแก่งแกล้งพระนางสามาวดีพอมีความรู้สึกเท่านี้ก็ทิ้งลูกศรทันทิ้งสอนทันทีทิ้งขันสอนะะทิ้งแล้วจะเข้าไปกราบที่ท่าพระนางสามาวดีเพื่อขออภยัยนี่คนที่มีความดีมีบารมีจะถึงขนาดนี้นะจะนึกว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงเป็นเมียไม่น่าจะกราบ ความจริงเวลานั้นท่านไม่ได้กราบเมียของท่านให้กราบความดีของเมียท่านยังไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ทราบว่าเมียนี่ดีเพราะอะไรก็กราบตรงนั้นก่อนกราบตรงเมียก่อนรนนางสามาวดีแท่นก่อนแสนดีนั่งลงจับพระหตถ์ขพระเจ้าเิ่นห้ามไม่กราบห้ามไม่ขอภยัย เจ้าเทนบอกไม่ได้แล้วฉันมีความผิดท่านจะขอฉันต้องขออาภัยเธอถ้าเธอไม่ให้อาภัยฉันฉันจะไม่มีความสุขเลยพระนามสามาวดีก็กราบทูลว่าขอพระองค์ไปประทานขออาภัยเจะโทษกับวิดาของข้าพเจ้าข้ามอมฉันพระเจ้าเทนนั้นทราบว่าพ่อของพระนามสามาวดีนั้นตายไปนานแล้ว ก็ถามว่าพ่อของเธอตายไปนานแล้วฉันจะขอภัยที่ไหนนางก็ตอบว่าพ่อใหม่ถามว่าพ่อใหม่คือใครอยู่ที่ไหนนางก็ตอบว่าพระสคคมัสม,ะสมมาสัมพุทธเจา้าพระเจ้าเทงก็บอกว่าฉันไม่รู้จะไปยังไงนางก็ขอพรให้นิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระอริยสงฆ์เข้ามาฉันปตาหารในพระราชนิเวศได้ เป็นอน่าพระเจ้าเทงก็ทรงยอมเอาแค่นี้ก่อนนะเป็นอนุาพระโสดาบันไม่ใช่มีแต่สินห้าเพราะการบรรเทาความโลภก,ก็ดีบรรเทาความโกรธก็ดีบรรเทาความหลงก,ก็ดีอยู่ในกรรมบทสิบจฉะนั้นพระโสดาบันก็ต้องปฏิบัติในกรรมบทสิบด้วย นี่เป็นชี้เห็นชัดอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจริยาของประสดาบันหลังจากนั้นเราเห็นว่าประโสดาบันนี่เป็นสิงข้อที่หนึ่งกับ,ำบกำหนดสิบเขบวกกันนะนี่ว่าเป็นสิงข้อที่หนึ่งกับกำหนดสิบบวกกันเไปแล้วมาสิงข้อที่สองกับกำหนดสิบข้อกับกำหนดสิบที่เป็นมนโนกรรมข้อที่หนึ่ง สิ่งข้อที่สองไม่เถือรัพย์สมบัติขอาคนอื่นใดมาเป็นข้อตนโดยไม่ชอบทมแต่สิ่งข้อกรหบดสิบในมโนกรรมข้อที่หนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดนี่ไม่คิดเลยอันนั้นไม่เอาไม่ลักไม่ขโมยใครแต่ข้อนี้ไม่คิดเลยถ้าตัวที่ไม่คิดอยากได้ต้องมีธรรมะอย่างหนึ่งเข้าขวางขวางไม่คิด นั่นคือจาคานุสติกรรมฐานไม่คิดอยากได้ต้องมีรมอยากให้เข้ามาทดแทนมาขวางใจไว้และจิตใจพร้อมจะให้ถ้าสิ่งที่ให้นั้นเป็นคุณประ,ประโยชน์เห็นได้ว่าเมื่อพระพุทธเจา้ากับบรรดาพระอาหารหันต์หลายเข้ามาฉันในพระราชนิเวศต่อมาพระพุทธเจ้าก,ก็บ,บอกว่า การจะเสด็จมาทุกวันย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะรู้ใจเจ้ารงโปรดคนทุกคนให้พรนางสามาวดีเลือกพระองค์ใดองค์หนึ่งมาประจำพนางสามาวดีก็ขอพรพระเจ้าเทีนพระเจ้าเทียนอนุญาตจึงได้ดีมนพระนนทเข้ามาประจําเมื่อพระนนทเข้ามาแล้วเทศโปรดพระเจ้าเทีนพระจะทานผ้าสาดก กับนางสามาวดีกับคณะคน,นละผืนละผืนอยู่แล้วว่าเทศจบทุกนางห้าร้อยกำแหน่งคนถวายหมดเลยพระนนก็รับไปวันหลังก็พระเจ้าเทนินผ้าหายไปเขาให้คนละสองผืนต่อมาพระนนชั้นเสร็จกล่าวมูนาก็ถาวายหมดอีกถาวายหมดแล้วตั้งหลายคราวจัดว่าเป็นผ้าตั้งหลายผืนหลายหมื่นผืน ไม่ใช่เป็นพันและเป็นหมื่นแล้วเจนว่าหรหของคุมาโสดาบันมีทั้งศินห้าและกัมบลสิบพร้อมในการสงเคราะห์พร้อมในการให้ถ้าเห็นว่าการให้นั้นเป็นบุญบเป็นกุศลเนี่ยมรรดา่างพุทธศาสนิกชนที่พูดอย่างนี้ไม่พูดให้ให,หมดตัวกวารจริงการให้ควมาโสดาบันไม่ใช่ทุ่มเทจนหมดตัว เอาแค่พอดีพอควรต่อมาก็กล่าวถึงสิ่งข้อที่สาานะมุสมาวาทนะสำหรับการผสมช้าายจม่ต้องพูดกันไม่มีตัวอย่างในพระโสดาบันเลยว่าใครจะไปปล้ำพระโสดาบันที่เป็นผู้หญิงหรือป,ปล้ำพระผูะ้หญิงปล้ำพระโสดาบันที่เป็นผู้ชายก็ยังไม่พบ ไม่รู้มีที่ไหนบ้างมีแต่พารานมาสิงข้อที่สามกับสิงข้อที่สองบวกกันแล้วก็คุณมีก็สิงข้อที่สี่บวกกันแปลว่าที่สองแล้วก็ที่สามแล้วก็ที่สี่บวกกันได้แก่นางคูจุติรานางคูจุติรานี่เป็นขโมยอันดับหนึ่ง ขโมยเงินของบรนนางสามาวดีค่าดอกไม้ที่พระเจ้าเทนพระราชทานค่าดอกไม้กับพน,นางสามมาวดีวันละแปดตำลึงภาษาบาลี่เรียกไปกหาปณะนะเวลานั้นกนหาปณะหนึ่งเท่ากับสี่บาทถ้าเวลานี้่าเทียบกเ็เยันหลายพันเกิน8ปดพันบาท เฉพาพ่อค่าดอกไม้แต่ว่านางกุตราจากการที่จะใช้คนไปซื้อดอกไม้นอกวังถ้าสาวสวยหน่อยดีไม่ดีไปแล้วลืมกลับวังเพราะว่าตามธรรมดาปลาที่ขังในบอ่อย่อมไม่เคยเจอน้ำใสในแม่น้ำทางมันแคบ ถ้าไปเจ็บแม่น้ำปัาน้ำในแม่น้ำเข้าก็จะเกิดความปลื้มใจเพลิดเพลินไปไม่กลับหวังฉจนั้นต้องใช้นางคุจตราที่ไปเยีงหลังค่อมหยิงหลังค่อมเข้าใจว่าไม่มีผู้ชายคนไหนมีความต้องการเพราะความสวยของเธอไม่มีก็เป็นโอกาสของคุจตราคุจตรานี่ไปเนหญิงหลังค่อมจริงแหละเต่ว่าปัญญามาก ในกายก่อนที่จะเป็นประโสดาบันเธอก็ขโมยยักษ์เอาไว้ที่วันสี่ตำลึงต่อแล้วก็ซื้อดอกไม้มาสี่ตำลึงพนางสามีหรือใครก็ไม่สามาวดีก็หรือใครก็ตามไม่ทราบเลยต่พอพน,นางกุตราฟังเทศจ้าพระพุทธเจ้าจบเป็นประโสดาบันวันนั้นซื้อมาหมดทั้งแปดตำลึง แต่ความจริงจำจะเฉยๆก็ถามบอกว่าดอกไม้มันถูกไปแล้วนะคนใดเท่านั้นตามธรรมดาของชาวบ้านที่จะโกงถ้าวันไหนไม่โกงึ้นมาก็อาจจะบอกด้วยตรงๆบอกคดๆแต่ว่ามันเหมือนกับตรงเขาถามว่าวันนี้พระราชาในเมื่อพนาสามาวดีเห็นดอกไม้มากเท่าตัวถามว่าวันนี้พระราชาพระราชทานค่าดอกไม้มากกว่าเดิมหรือ เจ้ก็บอกว่าเท่าเดิมถ้าคนโกงนะจจบอกว่าเท่าเดิมแต่ว่าดอกไม้มันถูกเขาขายถูกจึงได้มากอย่างนี้ก็ไม่มีใครว่าและไม,ม่ใครจับได้กว่าจะจับได้ก็นานั้นแต่ว่าประโสดาบันไม่ยอมพูดปดเนื้อตัดอธินาทานไปข้อแล้วเป็นประโสดาบันขโมยทุกวันวันนี้ไม่ขโมยก็แสดงตายข้ออธินาทานไปข้อเห็นได้ชัด หลังจากนั้นก็มีวาจาสัตว์เป็นสิ่งข้อที่สี่นางยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกวันได้เงินเท่านี้คือไปกับอาพนณะแต่ว่าวันนี้หม่อมฉันไปฟังเทศฟังเทศแล้วรู้สึกว่าการขโมยเป็นเป็นบาปจิงซื้อมาทั้งหมดไม่แบ่งแล้ววันนี้ไม่เกียดไม่กันพระนางสามาวดีก็บอกให้อภัยไม่เป็นไรนบาปเก่าหมดไปเลย ไอ้ที่แล้ว,ลวมาฉันก็ให้อภัยต่อไปเธอกันไปสี่กาหวนะก็ได้เพราะซื้อมาแค่สี่กาวนะมันก็พอแล้วเหลือใช้สีอนะีกแต่นางบางคุณจุตรายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะพระพเจ้าห้ามนี่เจนว่ามุสาวาทก็ไม่มีการลักการขโมยก็ไม่มีหมดกันคือสิงข้อดีสองข้อดีสามข้อดีสี่ครบทน การเดิมสุราเมรัยบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ต้องครธกันกลวงความว่าบรรดา่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ของโสดาบันจริงๆมีศีลห้าบริสุทธิ์ด้วยคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยมีกำหนดสิบเข้าแทรกแซงด้วย,ม,ม,วยมีชีวิตไม่ลืมความตายโดยช่วยนึกถึงในการทำความดีไว้เสมอ ถ้าจะพูดมันมีเรื่องพูดมากกว่านี้มีคนอีกเยอะแยะที่เป็นปโสดาบันปฏิบัติกันกร่ความมาแค่นี้ก็พอบรรดาาทพุทธบริษัททุกท่านเมื่อส่บแล้วดวลายหนึ่งนาทีก็เขาบอกว่าปโสดาบันจริงๆคือหนึ่งมีความเห็นถูกตามคําแนะนำขององค์สังพระธรรมคำสั่งสอนข็สงสมเด็จพระสัมมาทัปปตพทธเจา้า ว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ลืมความตายแล้วก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจมีศีลห้าบริสุทธิ์มีกรรมบสิบบริสุทธิ์มันเท่าความโลภบันเทาความโกรธบันเทาความหลงพอสมควรไม่เท่าพระศีธาคามีเมื่อมองดูเวลาเลือครึ่งนาทีสำหรับ ตอนที่24นี้ก็ขอ,อยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดียบรรดาแต่พุทธศาสน,นิกชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี